ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าพักตามระเบียบ หมวดตรวจสอบ ตามระเบียบ พัก หมวดตรวจสอบ แถว ตั้ง ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าซ้ายหัน หมวดตรวจสอบ ซ้าย อัน ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าขวาหัน หมวดตรวจสอบ ขวา อัน ตรวจสอบท่าต่อไป ท่ากลับหลังหัน หมวดตรวจสอบ กลับหลัง อัน ท่ากลับหลังหันอีกหนึ่งครั้ง หมวดตรวจสอบ กลับหลัง อัน หมวด เอา ต้อง ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าตรงหน้าวันทยาหัตถ์ หมวดตรวจสอบ ตรงหน้า ประหยัด ยกอก อัพ ลง ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าทางซ้ายวันทยาหัตถ์ หมวดตรวจสอบ ทางซ้าย ประหยัด ยกอก อัพ ลง ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าทางขวาวันทยาหัตถ์ หมวดตรวจสอบ ทางขวา ประหยัด ยกอก อัพ ลง ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าถอดหมวก หมวดตรวจสอบ ถอดหมวก อัพ สอง อัพ สาม ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าสวมหมวก หมวดตรวจสอบ สวมหมวก หนึ่ง อัพ สอง อัพ สาม หมวดตรวจสอบ ซ้าย อัน หนึ่ง สอง ห้า เออ เท้า ซ้าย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 ขวาซ้ายซ้ายซ้ายแถวหยุด กลับหลัง อัน ทางซ้ายเป็นหลักเปิดระยะ ได้แล้ว ระยะต่อสะบัดหน้า ขยับหัวปลายเท้าสะบัดหน้ามาทางซ้าย อย่าเร่ง นักเรียนอย่าเร่ง หัวตรวจสอบ นิ่ง ตรวจสอบท่าต่อไป ท่าเดินสวนสนามและท่าหยุดจากการเดินสวนสนาม หมวดตรวจสอบ สวนสนาม หน้า หนึ่ง หนึ่งสอง ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้าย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 ขวาซ้ายซ้ายซ้ายแถว หยุด หนึ่ง สอง วิ่ง อ่าวิ่ง หนึ่ง สองซ้าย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 ขวาซ้าย ซ้าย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 ขวาซ้าย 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 ซ้าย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 ขวาซ้ายแถวหยุดหนึ่งสองสาม สี่ ห้า